สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ
ค่ะ
กับอาจารย์พิพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกุมในเดือนพฤศจิกายนบ้าง
อือหือ
เราสองคนจะมาบอก
จ้า
ค่ะถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆนะคะไอจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
อ่าฮะ จ้า
เพื่อจะดูว่าตัวตนคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไง การงาน การเงิน ความรัก และผลสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
มาเลยค่ะ น้องเจกัน
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
น้องเจกันคุณเป็นอย่างไรคะคุณเป็นอย่างไรในเดือนการงานนี้
ขอบคุณค่ะ
คุณเป็นสามไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
คุณเนี่ยนะเรียกได้ว่าการงานเป็นนักรบเลยนะ นักรบต้องฝ่าฟันด้วยนะเนี่ย แล้วก็มากับสองเหรียญค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนการงาน เป็นเดือนกรรมะของเขา ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน แล้วไปสัมพันธ์กับเรือนการเงินด้วย ส่งผลทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่เขาอะต้องวิ่งวุ่นในเรื่องการงานเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าการงานเนี่ยดาวอังคารก็เดินถอยหลังมาทับการเงินอีก จะเดินหน้าก็เดินถอยหลัง จะเดินหน้าก็เดินถอยหลัง จังหวะเขาเองเหมือนกับว่าการงานเหมือนกับว่าจังหวะต้องกลับไปทำงานเก่า ต้องกลับไปแก้ปัญหางานเก่า มีงานใหม่เข้ามาอืม
เคลียร์งาน ค้างๆแถมยังมีงานใหม่มาอีก
ใช่มีงานใหม่ คือทุกอย่างมันรอบตัวไปหมดเลยคุณอ้อย
ค่ะ
แล้วการงานเขาเป็นดาวอังคารคือนักรบด้วย
ค่ะ
อืม ต้องบอกว่าตัวจังหวะตอนนี้คือตัวเขาเองอาจจะหงุดหงิดอะ
ค่ะ
รู้สึก เห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมด
ไม่ได้อย่างใจ
เออ ทำอะไรก็รู้สึกว่าทำไมมันติดขัดไปหมด ทำไมมันอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ
อย่าอารมณ์เสียนะกุม อย่าอารมณ์เสียเลย ต้องบอกอย่างนี้
เขาออนเขาออเวย์อารมณ์เสียนะคะ
น้องเจกัน เออ ต้องบอกเลยว่าน้องเจกัน คุณอย่าอารมณ์เสียนะ
อืม
พยายามใจเย็นๆนะ
ค่ะ
เอาน้ำเย็นลูบไม่พอนี่อาบหัวเลยก็ได้ค่ะคุณค่ะ ต้องบอกว่าช่วงจังหวะเดือนนี้เป็นเดือนที่กรรมะการงานมันร้อนน่ะ
แล้วเขาเป็นคนธาตุลมด้วยไง เป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว
ใช่
เป็นโดย
ไม่
โดย
เขาเป็นธาตุพายุ
<laughs>
น้องราหูเนี่ยเขาเป็นธาตุพายุนะคุณอ้อยเวลาเขามาเนี่ยเขาวู้วู้วู้มา
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือพายุก็เข้าเมืองไทยด้วยทำให้ตัวเขาเองก็แบบรู้สึกติดขัดอะไรหมดก็รู้สึกวู่วามหงุดหงิดไปหมดดาวเกตก็มาอยู่ในเรือนวินาศอีก
ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าเหตุการณ์รอบตัวน่ะไม่ได้มีอะไรเลย แต่ตัวเขาเองอะเหมือนกับร้อนไปเอง
ปะทุเชื้อไฟเข้าไปไงปะทุเชื้อไอ้นี้เข้าไปให้มันยิ่งโหมกระหน่ำ
ใช่ อืม ใช่ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนกัมมะ เป็นเดือนที่คุณน่ะเรียกได้ว่าอาจจะต้องใจเย็นหน่อย
ค่ะ ค่ะ
การงานมันเยอะ การเงินมันก็เยอะ มันเข้ามาเต็มไปหมด ทำให้เราต้องกลับไปแก้ไข ต้องกลับไปวิเคราะห์ ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอด
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณน่ะพยายามนับหนึ่งถึงสิบก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ
ค่ะ
อืม นะ
โอเค
แล้วมาดูการงานโดยตรงเลย
เราเจาะการงานดูสิคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การงานเยอะจริงๆนะเก้าเหรียญเห็นไหม
ค่ะ
อืมคือถึงบอกว่าพอเจาะทีละเรื่องนี่แต่ละเรื่องอ่ะไม่มีอะไรทุกเรื่องสวยงามหมดนะยกเว้นตัวคุณนะ
ค่ะ
The Empress ค่ะ
ค่ะ
เป็นไพ่ที่คุณอ้อยชอบมากแล้วมาออกในเรื่องการงานน่ะแล้วคิดดูสิว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
The Empress มาออกในเรื่องการงานมันจะเป็นยังไงมันก็สวยไงเขาเรียกว่าสวยๆหรูๆ
ค่ะ สวยๆรวย
อืมเขาเรียกว่ากินหรูอยู่สบายมากแล้วมาออกในเรื่องการงานเนี่ยบ่งบอกทำให้คุณมีคนช่วยเหลือ
ๆอืม
มีผู้อุปถัมภ์ในเรื่องการงานเช่นการงานคุณอาจจะเรียกได้ว่าติดขัดตรงไหนถ้าเราใจเย็นก็จะมีคนมาช่วยเรา
อืม
ใช่ไหมถ้าเราหงุดหงิดใจร้อน ทุกคนก็อยากจะออกห่างเรา
ค่ะ
ในจังหวะตรงนี้ถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคือดวงดาวเนี่ยบ่งบอกแล้วแหละคุณมีคนช่วยแต่ถ้าใจเราร้อนหรือว่าเรามีความหงุดหงิดอะไรเข้ามาเนี่ยมันทำให้คนช่วยอาจจะเข้ามาได้ไม่ถึง
ใครๆก็อยากใครๆก็อยากอยู่ใกล้คนสวยๆคนอยู่สบายคน
แหมก็มา
นิสัยดีอารมณ์ด
ชีมกันอย่างนี้เลยเหรอคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้เหมือน The Empress นะคะ
อืม ใช่ต้องบอกว่าเนี่ยเห็นไหมไพ่ก็บ่งบอกว่า
อืมอยู่ด้วยแล้ว มีความสบายใจอืม
อ่า คุณก็ต้องเนี่ยไม่ใช่อยู่ด้วยก็คือต้องนอนอย่างนี้ตลอดไม่ใช่นะ <laughs> คือเรียกได้ว่ากินหรูอยู่สบายสวยๆหรูๆทำตัวให้เรียกว่าเด่นๆเข้าไว้
อืม อืม
อารมณ์ดีเข้าไว้ไม่ใช่อาจารย์บอกอารมณ์ดีนั่งหัวเราะทั้งวัน
ไม่ใช
มันไม่ใช่นะคะคือเราต้องใจเย็นนะคะเราต้องใจเย็นในเรื่องการงานเนี่ยงานเข้ามาเยอะมากเลยอะงานเข้ามาเยอะจริงๆมันเลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมหน้าแบบหงุดหงิด
่ <laughs> ค่ะ อืม
เออรู้สึกตึงรู้สึกอะไรต่างๆแต่จะบอกว่าถ้าคุณยิ้มแย้มอารมณ์ดีแจ่มใสเดี๋ยวมีคนมาช่วย
ค่ะ
เคล็ดลับมีอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะการเงินล่ะคะ
อืม
การเงินขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินเห็นไหมวางแผนอีกแล้ว The High ค่ะมีการวางแผนในเรื่องการเงิน
High Priestess ค่ะ
อืมแต่การเงินยังมีความมั่นคงอยู่นะแล้วเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนเริ่มต้นด้วยของความมั่นคงเด็กถือไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องบอกว่าเดือนเริ่มต้นแห่งความมั่นคงคืออะไรคือดาวราหูเนี่ยอย่างที่พิมพ์บอกว่าดาวราหูเนี่ยยกออกจากลัคนาเมถุนไปเข้าพฤษภเนี่ยไปในเรือนพันธุของเขาหลังจากวันนี้ไป
ค่ะ
ยี่สิบเดือนก็คือวันที่สิบกันยาไปยี่สิบเดือนเป็นช่วงจังหวะเวลาแห่งความมั่นคงในเรื่องอะไรทรัพย์สิน
ค่ะ
ทรัพย์สินมาเนี่ยแหละจุดเริ่มต้นเดือนนี้ถ้าใครอยากขอเครดิตอยากทำในเรื่องของการผ่อนบ้านกู้ซื้อบ้านจัดเรื่องรถหรือทำอะไรต่างๆก็พร้อมทำได้
สัญญาต่าง
ใช่เพราะว่ามันขึ้นในเดือนนี้ว่าคุณน่ะกรรมะคือการงานการงานไปในเรื่องกิจกรรมในเรื่องต่างๆถ้าคุณทำในเรื่องเอกสารในเดือนนี้ก็มีความสมหวังสำเร็จมากขึ้น
ๆค่ะ อืม
อืมเนี่ยถึงบอกว่าความมั่นคงออกเลยอ่ะแสดงว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นแล้วทำได้
ค่ะ
นะ
แล้วความรักล่ะคะ ความรักของคนลัคนาราศีกุมเป็นยังไงบ้างคะ
ความรักรู้สึกว่าตั้งแต่เขาฟังดิฉันเนี่ยเขาก็จะดูดีไปหมดเลยนะคะเรื่องความรักเป็นหนึ่งถ้วยใหญ่เบอร์เริ่มเลยนี่
ความรักดี โอเคค่ะ
นะดีกันแล้วด้วยนะอืมแล้วก็ราชาเหรียญค่ะ
ค่ะ
คือจะบอกอย่างนี้น้องแจกันเนี่ยเขาเคยอารมณ์เสียเวียงเวียงใส่คนรักมา
ค่ะ
นะแล้วเมื่อเดือนก่อนๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอาจจะตึงๆเล็กน้อยแต่ก็มีแอบดีกันบ้างแล้ว
อืม
ต้องแอบไม่ให้เรารู้กลัวเราจะคิดมากละสิ <laughs> ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะหนึ่งถ้วยใหญ่เบอร์เริ่มออกมาความรักสดใสมากนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วสดใสมากจริงๆเพราะไพ่สวยมาก
ค่ะ
แล้วราชาเหรียญเนี่ยรู้สึกว่าคุณอาจจะโดนทำเซอร์ไพรส์ด้วยหรือแฟนเขาอาจจะมีอะไรแบบเขาเรียกว่ามาเซอร์ไพรส์อะไรในช่วงนี้
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันคุณน่ะอาจจะไปทำเซอร์ไพรส์แฟนก็ได้รู้สึกว่าความรักสดใสมากๆแล้วสำหรับคนไม่มีคู่หนึ่งออกมาไม่ต้องพูดถึงค่ะเข้ามาโดดๆเลยแล้วดีด้วยใหญ่เบอร์เริ่มเลยคือเขาเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่
อือฮึ ค่ะ มีคนนำพาความรักมาให้นะ
ใช่อืมแล้วเนี่ยคือมาจากฟากฟ้าเลยอ่ะแล้วเป็นห้าสายไม่ได้มาห้าคนนะไม่ใช่คือเรียกได้ว่ามีคนน่ะเข้ามา
ค่ะ ครบ ครบครันเหรอเป็นคนดีๆ
อืมเป็นคนดีที่เพียบพร้อมที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเราถูกใจ
อืม ค่ะ อ่า
อ่านะคะ
โอเคแล้วผลสรุปโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ ขอไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปเขาเป็นอัศวินไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
การเดินทางในเรื่องการงานยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
อืมแล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ
โอเค
ล้อเล่นกับเงินเลยนะคะคุณต้องบอกอย่างนี้ว่าเดือนนี้ การงานของคุณมีการเดินทางต่อยอดออกไปอีกเพราะว่าม้าทะยานพุ่งออกไปอีกซึ่งการงานที่ดีอยู่แล้วที่มีเยอะอยู่แล้วมีคนมาช่วยเหลืออยู่แล้วมีคนมาให้ต่อด้วย
อืม
สำหรับคนที่ทำงานประจำเดือนนี้คุณอาจจะเรียกได้ว่ามีการต่อยอดในเรื่องการงานคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนในเรื่องของแผนกหรือเขาเรียกว่าหน้าที่ต่างๆที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ไป
ค่ะ อ่า ขยับขยายสายงาน
ใช่มันส่งผลทำให้ปีหน้าคุณก้าวไปถึงความมั่นคงต่างๆที่คุณน่ะอยากได้อยากมีได้อย่างเห็นได้ชัดแล้วในเรื่องการเงินอย่างที่บอกมีการวางแผนด้วยบางคนซื้อทรัพย์สินคุณอ้อยก็ทำได้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยได้จับเงินเล็กๆด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะกัมมะเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าคุณอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากคนข้างๆหรืออะไรที่เอามาให้
อืม อืม
อืมในเรื่องความรักไม่ต้องพูดถึง happy ending แทบจะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณไม่เหวี่ยงเหวี่ยงไปในเรื่องการงานรับรองว่างานก็ดีเงินก็เด่นความรักก็สดใส
ค่ะ เท่ากับว่าเดือนนี้ดีแทบทุกอย่าง
อืม ใช่
ยกเว้นแค่อย่าใจร้อนมาก
ตัวเขาเองคุณอ้อยอย่างที่พิมพ์บอกว่าเดือนนี้ก่อนจะเปิดไพ่นะบอกว่าเดือนนี้ไม่มีอะไรกับคุณเลยนะคือดีทุกเรื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นตัวเขาที่ออกจะแบบว่าหงุดหงิด
อืม พายุเข้าเฉยๆอืม
อ่าฮะ ลูกไหนล่ะเนี่ย <laughs> ฮะ
เอาให้พายุออกไปได้แล้ว
อืม ใช่
นะ
นะคะ
จะได้สบายๆค่ะ
ค่ะ
เพราะทุกอย่างก็ดีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณอ้อยไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วนะ
เร็วไหมล่ะ
เร็วมากคือพิมพ์จะบอกอย่างนี้ว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะ
อืม
จริงๆแล้วเราต้องมีการวางแผน ถูกไหมคุณอ้อยเราต้องมีการวางแผน
ถูกต้อง
ทีนี้พอไตรมาสสุดท้ายเนี่ย เราต้องเริ่มวางแผนเพื่อที่จะสู่ปีหน้า
เพื่อที่จะเจอกับสิ่งใหม่ๆปีใหม่ๆสิ่งดีๆใหม่ๆมัน่จะต้องดีทั้งใจและกาย
อืม ใช ใช่
แล้วเราจะมีความสุขจากภายในเมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องเจอมันจะเจออะไร
ใช่ อืม ใช่
ใช่ไหม
ใช
เราจะได้มีความสุข
่ ใช่ไง
จากภายใน
อืม แล้วเราจะไม่ผิดพลาดเหมือนที่ผ่านมา อย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่า
อืม
จังหวะนี้เราดี ปุ๊บ เราต้องทำ ถ้าเรารู้ว่าจังหวะนี้เราไม่ดี
อืม
เราควรหยุด ชะลอนิ่ง หรือจังหวะไหนที่เราควรเปลี่ยน เราควรปรับ หรือเราควรโยกย้าย หรืออะไรก็แล้วแต่ คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ ถ้าเรามีคู่มือ
ใช
เอ่ อ
มันง่าย
มันง่ายไงอืม
มันง่ายกว่าก็คือถึงมีอันนี้ไงเข็มทิศดวงชะตา
ใช่ ใช่ค่ะ เข็มทิศดวงชะตาเนี่ยที่พิมพ์จัดทำเนี่ยนะคะพิมพ์จะบอกว่าอย่างนี้
อืม อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย ปีหน้าเนี่ยนะ จะมีดาวเนี่ยมารวมกันอยู่ในลัคนามังกรเยอะมาก
อืม
เยอะจริงๆ คุณอ้อย ซึ่งส่งผลทำให้อะไร คนลัคนาธนูเนี่ยจะเป็นยังไง ลัคนามังกรเป็นยังไงลัคนาอะไรเป็นยังไง
มันไม่ เอางี้ดีกว่าคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรแต่ละลัค่นาจะเป็นยังไงแตกต่างกัน
คือ ใช อืม ใช่ พิมพ์ถึงบอกว่าถ้าเรารู้วันนี้ตุลาแล้ว ถ้าเราเตรียม
จะได้วางแผนได้
จะได้วางแผน แล้วพอดาวกระจายไปหมดเนี่ย
อืม
จะไปอยู่ในเรือนไหนอะไรยังไงบ้าง ซึ่งมันดีถ้าเรารู้ก่อน ถ้าเราไม่รู้เนี่ย เขาเรียกได้ว่าเราเหมือนกับเราคลำทางไป
อืม
แล้วเราจะหลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คุณอ้อยแต่ถ้าเรารู้ปุ๊บเรารู้เลยจังหวะเนี้ยเรานิ่งชะลอหยุดหรือวิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเศร้ามากช่วงนี้จะต้องเตรียมพร้อมช่วงนี้จะต้องรีบลุยเพราะฉะนั้นถึงมีเล่มนี้เล่มนี้สำหรับคุณโดยตรงค่ะเพราะว่าจะเป็นการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเวลาเกิดของคุณ
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
มาคำนวณเป็นแบบของคุณคุณจะเจออะไรบ้างในสิบสองเดือนในแต่ละลัคนาจะเจออะไรบ้าง
ค่ะ
เราจะมีบอกอย่างละเอียด
ใช่ค่ะ
ให้ในนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ราคาก็ไม่แพง
ไม่แพงเราลดจากปีที่แล้วลงมาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าขนส่ง
ค่ะ
คุณจะได้คู่มือเข็มทิศชะตาชีวิตเนี่ย เป็นคู่มือสำหรับ สิบสอง เดือน ตั้งแต่มกราถึงธันวาในปีหน้า
อืม อ่า
อืม
คุ้มมากในเมื่อเรารู้ชะตาชีวิตรู้เส้นทางรู้ว่าใจของเราดีแล้วกายคุณก็ต้องเตรียมพร้อมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเจอสิ่งดีๆอะไรดีๆแต่ถ้าร่างกายคุณไม่พร้อมจบเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณต้องมีแรงมากพอเพื่อที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าได้เพื่อที่จะทำอะไรก็ได้ถ้าเกิดภายในคุณยังแย่อยู่ไม่ไหวค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้สลิมมีร่วมกับสถานีโหราศาสตร์จะมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับคนที่จะต้องการทำความสะอาดภายในเพื่อที่อยากจะมีสุขภาพดีๆสำหรับคนที่ต้องการทำความสะอาดหนึ่งอันแล้วนะคะและสองสำหรับคนที่ทำความสะอาดและต้องการไม่ให้มันเกิดสิ่งหมักหมมสิ่งที่จะมาสร้างโรคภัยหรือว่าทำให้เราอ้วนเป็นเซตที่สองแล้วก็เซตที่สามสำหรับคนที่ต้องการทำความสะอาดด้วยลดน้ำหนักด้วยแล้วก็เป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายด้วยคนที่หิวบ่อยๆด้วยตวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักตั้งแต่สามกิโลขึ้นไป
ใช่ค่ะ ค่ะ อือัฮึ
โดยไม่โยโย่
ค่ะ
แล้วคุณจะได้ทำความสะอาดได้ลดน้ำหนักและลดความอยากอาหาร คุณขี้เกียจออกกำลังกายชุดนี้เหมาะมากๆ
อืม
เพื่อให้คุณเตรียมพร้อมทั้งกายและใจ
ค่ะ ใช่
และทางเดินชีวิตของคุณเพื่อรับสิ่งใหม่ๆ ดีๆ ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่ค่ะ
นะคะ เราจะเจอสิ่งดีๆไปด้วยกันค่ะ
ค่ะพิมพ์ขอเสริมเลยนะว่าสลิมมีเนี่ยเป็นของคุณอ้อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณอ้อยเป็นเจ้าของมา present เองทานเองด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้สลิมมีเนี่ยมาในส่วนตรงนี้พิมพ์อยากให้สถานีโหราศาสตร์เนี่ยต้อนรับคุณอ้อยในจุดจุดนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามบอกกับแฟนรายการด้วยว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนทางคุณอ้อยเนี่ยก็ติดต่อไปได้เลยที่
อืม
แอท สลิมมีไทยแลนด์นะคะอันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ได้ถือว่าเป็นคนอื่นคนไกลนะ
ค่ะ ค่ะ คืออ้อยจะบอกว่าราคานี้อ้อยให้แค่สถานีโหราศาสตร์นะปกติราคาจะไม่ใช่ราคาที่ที่เราจะขายในนี้
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่
เป็นราคาพิเศษ อ้อยไม่ต้องไปจ้างพรีเซนเตอร์ไง
ค่ะคือพิมพ์เห็นว่าถูกจริงๆไงถึงได้ถึง
อืมแล้วมันดีจริงๆ
ถึงได้ให้มาในส่วนตรงนี้แล้วไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยค่ะคนในครอบครัวเดียวกันสนับสนุนกับคนในครอบครัวเดียวกันก็ถือว่าสร้างเกราะกำบังให้กับครอบครัวให้แข็งแรงด้วยนะ
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้เติบโตไปด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ